โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคราครับผม ก็คือแลกเปลี่ยนอะไร เพิ่งแบบไม่มีปีใหม่ก็มีนะ อี พี ที่แล้วเห็นปะก็คือแบบว่ามันไม่มีปีใหม่ก็มีโอ้โหนึกว่ามีแต่แบบ แลกพันเก้าคือมีคุ้มครับผมแต่ว่ามีเจ๊งก็มีครั้งที่แล้วคือแลกไปห้ารอบเจ๊งไปรอบหนึ่งอะแต่ก็พอรับได้ครับผมแต่ถ้าเป็นแบบก่อนนะแลกแบบห้ารอบเจ๊งทั้งห้ารอบก็ก็มีให้เห็นแล้วนะ แต่แบบแบบที่มันปรับมาใส่ปีใหม่มาก็ดีขึ้นนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นว่ามันไม่มีบั๊กเลยนะ ก็มีกูโดนมาละโอเคครับผมวันนี้จะมาแลกกันหน่อยผมลงทุนไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมเพราะว่าอะไรผมเหลือเยอะไง แต่อันนี้คือแบบจะตีทรอสซานะครับแต่ว่า อะไรเหลือเยอะเสียดายอะไรเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกัน เนี่ยผมลงทุนมาตามนี้เลยไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายซื้อมาทั้งหมดห้าตัวผมลงทุนไปแค่พันสองเท่านั้น เพราะว่าอะไรเพิ่มเสริมแต่งผมแบบ เยอะมากครับผมนี่นะ ลงทุนไปพันสองนะครับตีไว้พันสามเลยก็ได้นะ เพราะว่าอะไรผมเยอะไงผมก็เลยแบบ รีบกอบโกยอะไรร้อยกว่าตัวครับผมโอเคมาอะไรร้อยกว่าตัวนะครับผมก็เดี๋ยวมาตีบวกกันก่อนแล้วกัน ลงทุนแค่พันสามนะครับผม พันสามคือน้อยมากนะ โอเค เอามานี่มาตีมานี่ครับผมเดี๋ยวมาตีบวกกันก่อนขั้นแรก ตีแค่ ตัวละบวกสี่บวกสี่ก็ติดหมดละ บวกสี่บวกสี่ก็แบบผ่านหมดแล้วนะครับเพราะว่า ผมผมไม่ชอบตีบวกห้าอย่างเงี้ยมันมันยากครับผม ก็คือบวกบวกสี่ก็ไม่ได้ง่ายนะ โอเคดูดิบวกสามยังไม่ติดอะคิดดู บวกสามยังยากครับผม แต่บวกห้ามันจะยากแบบทวีคูณอะเข้าใจปะ ถ้าคิดว่าบวกสี่ยากแค่ไหนครับผมคูณไปอีกคูณไปอีกหนึ่ง คูณไปอีกสอง มันก็จะยากขึ้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งที่บวกสี่กับบวกห้าก็ไม่ได้ต่างครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับก็คือแบบดูราคานักเตะบวกสี่กับบวกห้า ตัวใช้งานอะไรเงี้ย ราคาห่างกันเกือบสิบเท่านะครับบางทีบางตัวสิบเท่าก็มี บางตัวบวกสี่หมื่นเดียวผมแต่บวกห้า บวกห้าแสนหนึ่งเนี่ยก็มีนะ พวกตัวใช้งานนะส่วนใหญ่จะเป็นงานครับผม โอเคมันจะทำให้เราแบบบังคับให้เราแบบ ซื้ออะโอ้โหตียากขออีกทีถ้าไม่ติดไอสัตว์ เดี๋ยวรู้ มันบังคับให้เราซื้อมากกว่าตีบวกเองครับผมเพราะว่าตีบวกเองก็ มันตียากอะเข้าใจปะมันจะไม่คุ้ม โอเคแต่ตัวเหี้ยนี่ตียากจังวะซาดิโอ มาแล้วนี่ มาตีจนติดอะไอสัตว์ อะไรผมมันเยอะมากๆครับผมอะไรแบบ ดูดิ อ่า อะไรแบบพวกว่าพวกอะไรพวกมีราคาเข้าใจปะ อะไรมีราคามันเยอะครับผมผมเลยเอามาโอ้โห ตลกไหมนะ ถามจริง บวกสามแตกหมดครับผม โอเคพูดถึงไหนละอะไรมีราคาแบบพวกร้อยล้านขึ้นไปอ่ะมันเยอะครับผมตัวบั๊กที่ผมแบบ เก็บรวบรวมและสะสมมา กว่าผมจะได้ กว่าจะเก็บตัวบั๊กได้นะครับผมคือแบบ หลายวันอยู่ แต่มาตีอะไรยำนี่แบบนานจัดละ ถ้ารอบนี้ไม่ติดแล้วเดี๋ยวมึงรู้ขอเปลี่ยนตัวเลย ถ้ารอบนี้ไม่ติดนะ โอเค ตียากกันไปไหนครับผม โอเค มันกลัวไง โดนผมขู่ไปจนมันกลัวครับผมเดี๋ยวไปตัวที่สองกัน สำหรับนาซา เรียกไอซาก็ได้ มันไม่ใช่นาผม <laughs> มา ไปตีไปซาครับผม ห้าร้อยไอตัวนี้ก็บวกสี่เหมือนกันนะ บวกสี่คือแบบว่ามันบางทีก็ตียากบางทีก็ตีง่ายครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางคนบอกอยู่ที่เลทเนี่ยบวกสามยังแตกอะ งงเหมือนกันนะ ผมว่าเลทไม่มีจริงอะก็คือมันสุ่มล้วนๆแต่สุ่มมันก็คือเลทนั่นแหละนะเออ ก็คือเลทก็มีจริงสรุป <laughs> มั่วละ บางทีบวกหนึ่งเต็มหลอดก็แตกนะครับแต่ว่าผมเคยบวกหนึ่งเต็มหลอดแตกละครั้งเดียว แต่เย็ดแม่ในบวกสามอะไรวะ ตลกไหมเนี่ย อีกทีถ้าบวกสามแตกนะไอ้สัตว์ โอ้เดี๋ยวรู้เลย มา กูเริ่มไม่กูเริ่มไม่ใช่ละ ว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ โอเค บวกสามแตกรัวๆครับผมใส่เต็มหลอดได้นะ ถ้าไม่เต็มหลอดผมจะไม่ว่าสักคำครับผม โอเค เออเย็ดแม่ต้องให้ขู่ ไอ้ซาไอ้สัตว์ ไอ้แก่นี่ต้องให้ขู่ครับผม แก่จะเข้าโรงอยู่ละตีโคตรยาก ไป สวย โอ้โหนี่ไง พอพูดพอขู่มันมันก็ติดครับผมไอ้ตัวพวกนี้ มาตีกันต่อครับผมคานาวาโร่ ถ้าแตกอีกถ้าแตกบวกถ้าไม่ติดภายในรอบเดียวเดี๋ยวผมข้ามให้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ห้านาทีละ ตีบวกไอ้ไอ้พวกหมาเย็ดแม่พวกนี้ครับผม คือมันดื้อไง เด็กมันดื้อยาครับผมก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง จัดไป ถ้าไม่ติดภายในรอบเดียวผมข้ามเลย โอเค มันเริ่มไม่ดื้อละ เริ่มเชื่อฟังคำสอนครับผมก็ดี ดีมาก โอเคตัวนี้ก็บวกสี่เหมือนกันครับผมแล้วก็มีโอบามิยองอีกสองตัว ซื้อมาตัวละร้อยกว่าล้านครับผม โอ้ข้ามเหอะควาย มาครับผมโอ้โหโอบาโมยองไอ้สัตว์ ตีโคตรยากเลยหมาเย็ดแม่ตัวนี้ผมบอกเลย โอ้ดูอะไรตอนแรกผมมีร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนะโหใช้ไป เกือบห้าสิบตัว โอ้สี่สิบกว่าตัวครับผมโอเคมา เสร็จละก็มาแลกเปลี่ยนกันเลย โคตรเฮียตียากจัดครับผมเริ่มเข้ากับสู่วังวนเดิมๆแล้วเดี๋ยวมาแลกกันก่อนละกันรอบแรก เอส วี พี ครับผม ด้วยแก่ซาครับผมไอตัวนี้หนังมันเหนียว มันแก่แล้วหนังมันเหนียวครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะคุ้มหรือเปล่ารอบแรก ลงทุนไปแค่พันสามผมว่าโอกาส โอกาสเจ๊งเนี่ยค่อนข้างยากครับผม โอเค ใส่ตัวละเจ็ดสิบเจ็ดล้านไป ยัง ตัวละแปดสิบนี่น่าจะเกินครับเอ้ยไม่เกินเลยพอดีปะเออ หนึ่งเก้าเก้าแปดครับผมรอบแรก เอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่แบบจะทำได้แล้วกัน <coughs> โอเคมาสวย ปีเทพมาสองครับผมอันนี้ลุ้นเงินด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีเทพได้นะแต่มัน ปีกากอะผมว่าถ้าไม่ได้ตัวเป้งๆอะ ไปก่อนวาเลนเซีย บาเลนเซียครับผมเอามากราเบียล ปูริสต้า เอลเอส ลุยส์นานี่ลุยนานี่ มาไวนาดุมพันล้านมาแล้วตัวหนึ่งครับผม บี ที บี อิสโก ไวนาดุมสิครับ ตัวร้อยเจ็ดครับผมตัวนี้คือแบบว่าสุดแน่นอน สุดปลอกแน่นอนครับผม จัดไป ร้อยเจ็ด เก้าร้อยห้าสิบล้านโอเคก็ยังดี <laughs> เก้าร้อยห้าสิบล้านครับผม สุดปลอกอยู่นะลงทุนพันสามนะอย่าลืม มา ลงทุนแค่พันสามครับผมได้มาแล้วเก้าร้อยห้าสิบ ยังไม่หักภาษีนะ โอเค สุดปลอกเหมือนเดิม ใส่ไป อ่า เต็มยังขาดอีกห้าสิบล้านครับผม ห้าสิบหกสิบประมาณหกสิบนี่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงมันเพิ่มได้อยู่ แบบนี้ ก็เกินปะไม่เกิน แบบนี้ล่ะ เก้าเก้าเก้าโอเคสวย รอบที่สองของ วี ไอ พี ครับผม รอบแรกคือได้ไปเก้าร้อยห้าสิบละ โอ้โหรอบนี้แหละ ของแท้ครับผมแม่ประนอม มา แม่ประนอมชัวร์ เห็นแต่โอ้โหทีมแต่ละทีม มา เอโมจีก่อนแล้วกันแรมพาดพันล้านอาจจะขาย <laughs> ขายยากโอเคเงินมาโอ้ไม่เงินด้วยครับผมบวกเจ็ดมาสองตัว อาอาอาริโอล่าครับผม อาริโอล่าแล้วก็โลซิล่า บวกเงินสามร้อยนะ ถ้าเอาตัวนี้ก็ดีนะแต่ผมเอาแรมพาดแล้วกันเสี่ยง ดีปะวะ ไม่รู้ทำไมมันถึงแพงเหมือนกันร้อยหกเอง ลองไปดูว่าผมเผื่อแบบคนอยากได้ กันเยอะหรือเปล่า กูว่าบั๊กชัวร์เลย เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นขายออกอยู่นะ โอเคเก้าร้อยยี่สิบล้านครับผมถือว่าไม่บั๊กนะตัวนี้ขายออก โอเคไม่รู้ทำไมถึงแพงเหมือนกันร้อยหกเอง โอเคก็ดีครับผมกำไรไปสอง ลงทุนพันสามเดี๋ยวมาดูกันอีกทีอะว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ก็ต้องมาดู โอเค อะไรพวกนี้ครับผมใส่ไปใส่เพิ่มไปด้วยครับผม ตอนนี้พันเจ็ดห้าศูนย์ละ พันแปดครับผม มาพันเก้าแปดศูนย์ครับผมใส่ตัวละสิบล้าน ประมาณ สิบเจ็ดนี่น่าจะเต็มผมว่า โอเคสิบหกแล้วกัน เก้าเก้าเก้า สวดยวด ไป ใส่สิบตัวนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าเก้า รอบนู้นโอเคโหมาแต่ปี มาปีพวกนี้ผมตกใจละ แต่มี บี ที พี กับ วี ที อาร์ มาก็สบายใจอยู่ เอาไปก่อนครับผมลาอูจิมิเนสปะ ไม่ใช่ลาอูจิมิเนสไอจิมิเนสไม่รู้จิมิเนสไหนจิมิเนสอาเจอูรุกวัยอะ ลาอูจิมิเนสนั้นมันแบบสเปน ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับผม วิทยา หำสิกบวกเงินครับผมอันนี้ก็ขายได้นะครับ แต่ของเด็ดมันอยู่ตรงนี้ โอเคคันโตนา คันโตนาหรือว่าหำสิกบวกเงินดีวะ คันโตนาขายง่ายนะ แต่หำสิกก็ได้เงินมาด้วยไง คันโตนาแล้วกัน โอเค ได้มาอยู่ครับผม มายังไม่มีบั๊กนะครับ รอบนี้ ก็ถือว่าดีไป ขายต่ำเลยผม คนใจดีลงทุนแค่พันสามอะ เราก็คือมันโอกาสเจ๊งน่าจะยากครับผมพันสามอีกสองรอบเนี่ย การันตีละ ถ้าแบบยังไม่เจ๊งนะ โอเค ผมใส่สุดเหมือนเดิม ผมไม่เคยกลัว ผมบอกคุณแล้ว โอเค เท่าไหร่ละ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ละ ใส่พวกนี้เพิ่มเสริมไปด้วยครับผม เท่าไหร่ละ หนึ่งเก้า นี่ไง โอเค เต็มยัง หนึ่งเก้าแปดเก้าครับผม ขยับนิดนึง อ่า ขยับอีกสิบล้านแบบนี้ได้ปะ ยังขยับอีกเจ็ดล้านครับผม ประมาณนี้แล้วกัน โอเค มันไม่ได้ละ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ปะ โห เต็ม หาเต็มมาดิ โอเค แบบนี้ ก็ยังวะ แบบนี้ล่ะ โอเค สัตว์หาทาง โอ้โห พ่อเหอะครับ กูเลี้ยงตั้งนานไอ้สัตว์สันดานหมาจริงมึง โห ราคามาลีครับผม โอเค ต้องมาจัดใหม่อีกรอบนะครับ โอ้โห โคตร โคตรทำงานชุยๆไอ้สัตว์ จัดไปรอบนี้หนึ่งเก้าเก้าสี่ กูว่าพอแล้วมั้งไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งรีรำคาญอีก ไป นี่แล้วกัน นะ นี่ไง พอช้าเดี๋ยวมันจะรี เออ หนึ่งเก้าเก้าเก้า มา โอบาตัวนี้ตียากด้วยครับผมกว่าจะติด มาดูทำงานช่วยๆหรือเปล่า โอเค มีไบรตันครับผม แอล แอล แล้วก็ แอล เอส ที่น่าลุ้นอยู่ แค่สามอย่างครับผม แต่อันนี้ไม่ต้องลุ้น เปิดไปเลย คริสเตียนเวล่า คาร์ลอสเวล่า ไบรตัน เฟอร์กูสัน อีวานเฟอร์กูสันครับผม แอล เอส ซีดานขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แต่ตัวนี้ล่ะ โอเค อูนาวครับผม พันเจ็ดเลยนะ โอ้โห เอาอูนาวสิครับ ร้อยแปด ด้วย stat อย่างสวย ลงทุนไป พันสาม ตัวเดียวนี่คือผมว่าจุกๆเลยนะ ร้อยแปด แบบนี้ผมขายไปเลย พันเก้า โอ้โห เกือบ สองพัน คิดดูดิ น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดที่ผมเคยแลกได้ละมั้ง อูนาว มา รอบสุดท้ายครับผม ท้ายสุดแน่นอน รอบสุดท้ายร้ายแน่นอน จัดไป ไอ้พวกตัวบั๊กเนี่ยใส่แม่งไปให้หมด อืม เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ด้วย ขาดอีกเจ็ดสิบล้านครับผม โอเค เจ็ดสิบล้านดีเลย พวกนี้ไป อ่า แปดล้าน ตัวนี้หก ต้องลดแล้วอ่ะ ลดลาวาศอกกับมันบ้างครับผม ขาดอีก เออ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ปะ ขาดอีกสิบล้าน โอเค ประมาณนี้ละกัน หนึ่งเก้าเก้าแปด พอ ลดลาวาศอกให้มันบ้างครับผม คนเราต้องยอมคนกันบ้าง ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวมันรีของกูอีกรอบ โอ้โห รอบนี้ แต่มีวิทยาอยู่ครับผม ก็ถือว่าเป็นลูกพี่มาคุมงาน นี่ไงกุลิต ลูกพี่วิทยามาคุมงานอยู่นะไบตัน โอ้โห ตัวเดิมเป๊ะ ตัวเดิมบวกเดิมราคาเท่าเดิม ไม่เพิ่มเสริมแต่งครับผม เดียบี้ วิทยา โอเค หำสิกตัวเดิม แต่รอบนี้ไม่แถมเงินว่ะ <laughs> มึงมาแต่แบบเดิมๆอะ ไอ้สัตว์ อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค รอบนู้นแถมเงินครับผม กูไม่เอา รอบนี้ไม่แถมเงิน กูเอา โอ้ไม่เอาก็แปลกร้ายสัตว์ แต่ละตัวที่มา <laughs> บั๊กทั้งนั้น โอเคครับผมก็ตามนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่าได้เท่าไหร่นะ ตั้งแต่แวนาดุมขึ้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบนะ ห้าตัว แลกมาห้ารอบได้ห้าตัวขาย ที่แบบว่าขายได้ทุกตัวครับผมไม่มีบั๊ก ไม่มีบั๊กนะครับ พวกยักษ์ โอเค นี่แรมผ่านขายออกนะ ไม่ใช่พูดเล่น เนี่ยผมตามนี้เดี๋ยวผมไปคำนวณราคาแป๊บนึงลงทุนไปพันสามนะ แป๊บ โอเค ไปคำนวณบวกลบหักภาษีมาแล้วนะครับผมก็ออกราคานี้ก็คือได้มารวมทั้งสิ้นนะครับ สามพันห้าร้อย ล้าน โอ้โห โคตรสุด ลงทุน พันสามร้อย ได้มา สามพันห้าร้อย ครับผมกำไรเท่าไหร่คิดกันดูเล่นๆ ไม่ต้องคิดก็ได้ ได้กำไรมา สองพันสองร้อย ครับผมคิดดูเดี๋ยวโห แลกเปลี่ยนวันละรอบนะครับ ได้กำไร สองพันสองร้อย แต่ก็มันอาจจะไม่ได้เท่านี้หรอก เพราะว่าอะไรผมไม่ต้องซื้อไง ถ้าอะไรผมซื้อก็จะเป็นอีกแบบครับผม แต่ผมว่าถ้าซื้ออะไรก็น่าจะกำไรนะ แต่มันอาจจะไม่เท่านี้ไง อย่างที่ผมบอก กำไร สองพันสองร้อย รอบนี้เป็นกำไรเยอะสุดที่ผมเคยแลกได้มาละ โอเค หวังว่ารอบหน้าจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ก็เราลงทุนไปน้อยด้วยไง ลงทุนไปแค่พันสามร้อยนะครับ ปกติเราจะลงทุนประมาณ สองพัน ใช่ปะ แต่รอบนี้เรามีอะไรเพิ่มเสริมแต่งเยอะเกินครับผมก็เลยแบบกำไรเยอะครับผม กำไรพันสองพันสองนะ ลงทุนไปพันสาม โคตรสุดครับผมรอบนี้ รอบเดียวอะคิดดูหาเงินได้วันละ สองพันสองร้อย ครับผม แบบสายฟรี สายฟรีไม่ต้องเติมตังค์นะ โอ้ หาจากไหนล่ะครับ แลกเปลี่ยนดิ โอ้โห แต่ก็มันก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะ ไม่ใช่อะไร ถ้ามาอย่างตัวแบบ ตัวแบบบั๊ก บั๊กห้ารอบอย่างเงี้ย จะเอาอะไรไปคุ้มนะครับแบบนั้น โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม รอบนี้เป็นกำไรที่เยอะที่สุดที่ผมเคยได้มามั้ง มั้งนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยทุยไอ้สัตว์เสียงเหนื่อยเลย ไม่ใช่ดิ ก็คือผมเคยได้แบบ อ่า ห้าพันล้านด้วย เออ ลืมไปได้ไงวะ ห้าพันล้านกับตัวบวกแปดอ่ะ ห้าพันล้านมันเยอะกว่าอยู่แล้วครับผม มันเป็นเงินมาที่เราแบบไม่ต้องไปตั้งขายรอหักภาษีด้วยครับผม ห้าพันล้านเยอะสุด เออ อาจจะได้เคยเยอะๆกว่านี้ด้วยซ้ำมันแต่อาจจะลืมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็โอเคประมาณนี้ก่อนละกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม ถ้ากำไรแบบนี้ก็เดี๋ยวมาแลกเรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับผมก็ ไม่มีอะไรละไปละ